หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี เริ่มต้นรายการด้วยช่วงประจำของเราช่วงนี้กับหมอคุยข่าวค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยอวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี คุณหมอเน้นย้ำตลอดนะคะ คนเราเนี่ยนอกจากปกป้องเราต้องบำรุงด้วยมันถึงจะสวยครบสูตร
ถูกต้อง
แนะนำเลยแล้วก็ไม่แพ้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ
ธรรมชาติด้วย
ใช่นะคะอ่ะมาถึงข่าวนี้ที่เป็นประโยชน์กับคนทุกเพศทุกวัยแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าในยุคโควิด -19 คุณหมอคะคนใช้แอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเจลเองหรือสเปรย์เองแบบไม่ระมัดระวังมันเสี่ยงอันตรายด้วยคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยออกมาเตือนผู้บริโภคให้ระมัดระวังการใช้แอลกอฮอล์เพื่อสุขอนามัยสำหรับมือ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ว่าไม่ควรนำมาฉีดพ่นที่ร่างกายโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันมีความเข้มข้นสูงมันอาจจะเสี่ยงติดไฟได้
อันนี้คือเรื่องจริง คือตอนนี้ต้องบอกว่าพอมีสถานการณ์โควิดขึ้นมานะคุณแนน รัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะ ให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องของความสะอาดสุขอนามัยทั้งหลาย
ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็จะคุ้นเคยกับการที่พกสเปรย์แอลกอฮอล์พกเจลแอลกอฮอล์ในการที่จะใช้ในการล้างมือ
ค่ะ
คราวนี้ต้องบอกว่าพอเรามาใช้พวกสเปรย์แอลกอฮอล์พวกนี้มันมีข้อควรระวัง อย่างที่คุณแนนบอกอะคือถ้าไปอยู่ใกล้เปลวไฟ
ค่ะ
ใกล้บุหรี่ใกล้ไฟแช็กใกล้เตาแก๊สต้องระวัง
อืม อืม
เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์อยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยความเข้มข้นของมันที่จะฆ่าเชื้อโรคได้คือมันเข้มข้นถึง 70% แต่ว่ายังไงก็ตามในพวกแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูงๆที่เราใช้กันอยู่นะเพราะเราใช้มากกว่า
อืม ค่ะ
70% เนี่ยพวกนี้เนี่ยสามารถลุกติดไฟได้เอง
อืม
แต่ว่าอุณหภูมิมันจะต้องสูงๆคือมากกว่า
ค่ะ
300 กว่าองศา
อืม
เรารู้ว่าแอลกอฮอล์พวกนี้ที่เราใช้เนี่ยมันติดไฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยเราก็ไม่ควรจะใช้ในขณะที่เราอยู่ใกล้เปลวไฟ
อื
อย่างเช่นทำกับข้าวใกล้เตาแก๊ส
ม ค่ะ อืม
หรืออยู่ใกล้คนสูบบุหรี่หรือใกล้ไฟแช็กถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆไฟมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
หรือว่าบางทีเนี่ยเราไปใช้พ่นกับตัว
มีคนพ่นจริงๆนะคุณหมอนั้นเห็น
อันนี้คือเป็นข้อห้ามเลยนะ
ค่ะกลัวเชื้อโรคติดเสื้อผ้าไปต่ลาดไปโรงพยาบาลนอกจากฉีดถุงอาหารแล้วฉีดตัวด้วย
ใช แล้วบางทีนะไม่ยอมพ่นตัวเองนะพ่นคนอื่น
ค่ะ <laughs> เลย
ห้ามเด็ดขาดเลยเพราะอันตรายมากๆอย่าลืมว่าสเปรย์พวกนี้จริงๆแล้วเราบอกว่าให้ใช้กับมือเท่านั้นเว่ลาใช้เราก็ถูกับมือ
ค่ะ อืม ใช ค่ะ
ถูให้มันทั่วๆแล้วก็ใช้เวลากับมันนิดนึงคืออย่าแป๊บๆแล้วคือถูให้อย่างน้อยก็ประมาณ20วินาทีแล้วก็ต้องทิ้งไว้ให้แห้งก่อน
อืม ค่ะ อืม
นอกจากนี้แล้วบางคนเนี่ยคุณแนนเอาแอลกอฮอล์ เพราะเราต้องพกใช่ไหมบางคนก็เอาไปเก็บไว้ในรถ
ค่ะ อา
คราวนี้พอเก็บไว้ในรถเนี่ยมันก็แดดร้อน
มันเสื่อมประสิทธิภาพไหมคุณหมอคะ
มันเสื่อมประสิทธิภาพเพราะว่ามันก็จะมีส่วนหนึ่งของมันที่มันระเหยออก
จริงวันนั้นแนนเคยเอาไว้เหมือนกันเหลวเป๋วแบบว่ากลิ่นเกินอะไรหายหมดเกลี้ยงเลยอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วบางคนเนี่ยไม่พอ <laughs> คุณแนน ขึ้นมาในรถหรือเพื่อนลงจากรถไปปุ๊บฉันสเปรย์
ฉี่
ให้ทั่วรถอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่แนะนำเลยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเราจะพยายามไม่ใช้ในที่แคบอาจจะฟุ้งโดนใบหน้าเข้าตาหรือบางทีเราก็สูดเพราะฉะนั้นจำไว้อย่าสเปรย์ในที่แคบนะไม่พอบางคนสเปรย์ลงไปในอาหาร
ค่ะ โอ
เอาก็เขาบอกว่า
้
food grade จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ที่เขาบอกว่า
เนาะ
food grade เนี่ยเพราะเวลาถ้าเกิดมันปนเปื้อนที่มือแล้วเราไปรับประทานอาหารแต่ว่าไม่ใช่สเปรย์ลงไปในอาหารนะคะอันนี้ไม่ใช่เข้าใจผิดเพราะนี่งานหนึ่งคือเวลาที่เราใช้ในเด็กเล็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อื มๆๆ อืม ค่ะ
ไม่ควรจะปล่อยให้เด็กใช้เองนะคะใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะบางทีเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้
ค่ะ อืม
เกิดติดไฟได้เกิดการแพ้ระคายเคืองได้เพราะว่าอย่าลืมว่าสเปรย์หรือเจลแอลกอฮอล์ที่เราใช้สำหรับล้างมือ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ใช้ไว้สำหรับทำอย่างอื่นคุณแนนบางทีเอาไปเช็ดแผลเอาไปเช็ดหน้าอย่างเวลาเช็ดแผลเนี่ยเรายังไม่เอาแอลกอฮอล์เช็ดไปที่แผลเลยนะคุณแนนเพราะมันระคายเคืองและทำให้แผลเรามีปัญหา
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ถ้าเราจะใช้คือเราใช้เช็ดรอบแผล
รอบๆแผล
ไม่ให้โดนตัวแผลด้วยซ้ำ
ค่ะอื ม
และอีกอันหนึ่งที่คนอาจจะนึกไม่ถึงคือบางทีเราซื้อแอลกอฮอล์มาแอลกอฮอล์มันใส
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยเอาไปใส่ในขวดน้ำ
ค่ะ
อันนี้บางคนที่ไม่รู้อีกอาจจะเป็นคนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวไม่รู้มาดื่ม
อืม
ไม่ได้คือ บรรจุภัณฑ์ที่ใส่แอลกอฮอล์ก็มีความสำคัญ
สำคัญมาก เพราะฉะนั้นแล้วค่ะเราทราบข้อควรระวังหลายๆข้อที่คุณหมอบอกไปนะคะก็อย่าลืมเอาไปดูแลตัวเองโดยเฉพาะบุตรหลานเล็กๆเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้แอลกอฮอล์มากๆจะได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนั่นเองนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง